วันนี้ก็ได้โคมไฟตัวใหม่มานะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ เป็นโคมไฟตั้งพื้นนะครับ ปกติเนี่ยผมก็จะมีโคมไฟอยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับกับตัวนี้นะครับ ซึ่งมันจะให้แต่แสงสีเหลืองเท่านั้นนะครับ ผมก็เลยคิดว่ามันขาดอะไรไปหน่อยเนาะ ก็เลยได้เป็นโคมไฟตัวนี้มานะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบตั้งพื้นนะครับ เป็นเสาสูงประมาณเมตรกว่าๆนะครับ ประมาณเมตร50นะครับ แล้วก็เป็นไฟ LED เนาะ มันปรับแสงได้เยอะมากนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีให้ดูนะครับว่ามันมีสีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ แดงนะครับ เขียวนะครับ ก็ลูกเล่นมันเยอะเนาะ แต่ผมจะให้ดูทีละอย่างเนาะ แต่ทีเด็ดก็คือนะครับ มันมีฟังก์ชันที่เป็นแบบ music นะครับ สมมติว่าผมกดปุ๊บใช่ไหมครับผมกดปุ๊บแล้วผมเปิดเพลงนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดสักเพลงนึงนะฮะ ตึบไหมฮะ ตึบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟให้ดูนะว่าปิดไฟแล้วเป็นยังไงนะครับ ข้อเสียก็คือเวลาถ้าเราเปิดไฟในห้องจ้าเกินไปนะครับไอไฟตรงมุมห้องอะนะครับไม่เด่นเลย เดี๋ยวผมจะลองใช้สักพักดูนะครับว่าเออมันโอเคหรือเปล่าหรือว่ามันน่ารำคาญสายตาหรือเปล่าครับเพื่อนๆคิดว่าไงครับจัดแสงแบบนี้โอเคไหมฮะคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับแต่ถ้าสนใจโคมไฟตั้งโต๊ะนะครับตะกร้าอยู่ตรงนี้นะครับ